อ่ะว่าไป
สรงน้ำพระกันนะคะ ตอนนี้พึ่งจะอยู่ที่วัดทองเนียมนะคะเรามาสรงน้ำพระสงกรานต์64กันค่ะ วัดทองเนียมก็ได้จัดพระพุทธรูปนะคะตั้งแต่วันจันทร์วันอาทิตย์จนถึง วันเสาร์ตามจำนวนวันนะคะเดี๋ยวตามมาดูนะคะเราเริ่มต้นที่พระประธานก่อนนะ ทุกปีนะคะที่วัดทองเนียม อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ นี่เป็นพระประจำวันเกิดของน้ำผึ้งค่ะวันอาทิตย์สีแดง สวยงามมากนะคะ ทุกปีนะคะเชิญเพื่อนๆได้นะคะที่วัดทองเนียมนะคะ <coughs> ทำมาเลยค่ะ อันนี้ วันจันทร์สีเหลืองนะคะสวยงามมาก หลวงพ่อจัดสวยทุกปีนะคะ อนุโมทนาสาธุกับผู้ที่จัดด้วยนะ วันอังคารนะคะ ดอก คันสั้นสีชมพู ร่มเย็นเป็นสุขตลอดทั้งปีด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
การพระนอน
พระนอนค่ะสวยงาม อันนี้วันพุธปังอะไรคะ
ปางอุ้มบาตร
ปังอุ้มบาตร สวยทุกปีเลยนะคะพี่ <laughs> ตอนเช้าคนเยอะสวยมากเลย <laughs> อนุโมทนากับผู้พี่ที่จัดดอกไม้ด้วยนะคะสวย หลวงพ่อทำสวย ปังอุ้มบาตร พี่เชิญได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูช่วยพี่เก็บ <laughs> อันนี้ปังวันพฤหัสวันอะไรคะ ปังเลยค่ะ
ปางวันพุธ
นะสวยงาม
วันพุธกลางคืนมันมีพุธกลางคืน
อ๋อมีพุธกลางวันกับพุธกลางคืน สวย
ปางวัดป่าใหญ่ๆ
ปางวัดป่าเออใช่ที่วัดเคยชิมเนาะปางวัดป่าใหม่ๆใช่ อันนี้วันที่ อ๋อนั่นคือพุธกลางวันกับพุธกลางคืนเหรอพี่
อันนี้พุธกลางคืนค่ะ
พุธกลางเหรอคะ
นั้นพฤหัสค่ะ
เอา สวย
องค์นั้นพฤหัส
ป้า ปาง
สวยงาม
ปราบมัน
<laughs> สวยงามสวยงามมาก เช้าลงเย็นนะเลยมาไม่ทัน วันศุกร์เขาเรียกว่าปางสมาธิไม่ถึงปางอะไรนะคะพี่
ค่ะ
ปางอยู่ตรงนี้เรานึกชื่อไม่ออก
หลายปางก็ไม่รู้ จะตอบไม่ได้
<laughs> สวยงามนะคะ
ต้องมานั่ง
มากันนะคะเพื่อนๆในวัดทองเนียมค่ะ
ปางลำพึงไม่ใช่เหรอคะ
สวย ค่ะ
ใช่ไหมปางลำพึงปาง
เหรอ
วันศุกร์
หนูไม่แน่ใจอะพี่
ไม่แน่ใจเหมือนกันจริงๆค่ะ
นี่หนูไม่แน่ใจ
ว่ามันสวย
ดูดอกไม้สวยมากเลยวันเสาร์ พี่เขาจัดดอกไม้เก่ง
มีแม่
ๆมีแม่ชีอีก
ตอนนี้ที่เป็นน้องนกอะค่ะ
ใช่ไหมน้องคุณนกใช่ไหม
ใช่น้องนกอะเก่งมากเขารู้
เก่ง โอ้ยทำเสมออะ
องค์นี้สำหรับที่ไม่รู้วันเกิด
ใช่อ๋อนี่คนไม่รู้วันเกิดนะคะพี่อ๋
ใช่ใช่
หลวงพ่อโส
อ
อันนี้วันเสาร์
ธร
อ๋อ
อันนั้นสำหรับผู้ที่ไม่รู้ว่าตัวเองเกิดใช่ว่าไม่รู้เกิดวันอะไร
ผู้ที่ไม่รู้วันเกิดของตัวเองอ๋อ พี่ให้ความรู้นะคะอันนี้ที่ท่านที่ไม่รู้ว่าวันเกิดวันไหนเนาะนี่ไงหลวงพ่อเก็บรายละเอียดหมดทุกคนเลยเนาะบางคนก็ไม่ทราบว่าวันไหนเนาะ
หลวงพ่อโสธร
ใช่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูมุมอีกมุมนี้ สวยมาก ดูมุมตัดตรงนี้นะ หลวงพ่อจะตั้งใจ พี่มาอยู่ช่วยพี่เก็บ อันนี้สำหรับท่านที่ไม่ทราบจำนวนวันนะหลวงพ่อเก็บรายละเอียดหมดเลยเนาะ
R300, Marshall Summit, Litty Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but I'm not like CeeLo. Take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. Give a cheer to the governor, while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now. We got this, so rest assured. When I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Someone lying on the bed, lucid dreaming. I've been feeling nothing lately when without you.
นี่จะต้องมาตัด
I know there's something really special made me think about you, about you, about you,
เสียดายสีวัดทองเนียมสวยงาม สวย
you. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about You, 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 you.